สวัสดีครับทุกๆคนครับวันนี้ ช่องของเรานะครับ Zenerio ก็จะประเดิมคลิปนี้เป็นคลิปที่จะดูดวงให้กับแต่ละราศีนะครับซึ่งแต่ละลัคนาราศีสามารถที่จะตรวจเช็คได้ตามแต่ละบุคคลเลยนะครับสำหรับคลิปแรกนี้นะครับก็จะเป็นในคลิปของราศี มังกรครับ ราศีมังกรนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีมังกรนี้ในเรื่องการงานเราจะมาดูนะครับว่าการงานของแต่ละคนจะเป็นอย่างไรมาดูว่าไพ่จะบอกอะไรบ้างนะครับเราจะหยิบมา3ใบนะครับ การงานของชาวราศีมังกรนะครับช่วงนี้จะมีเรื่องมีโปรเจกต์ให้คิดหนักแล้วก็มีอะไรให้เราต้องรับผิดชอบเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับโดยเป็นงานที่ต้องใช้สมอง พอสมควรเลยนะครับนอกจากนั้น เวลามีงานเยอะหรือมีโปรเจกต์อะไรที่ต้องใช้สมองเยอะเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้ารู้สึกท้อรู้สึกว่าไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังนะครับสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือปล่อยให้เป็นไปตามระบบปล่อยให้เป็นในส่วนของ การที่ เจ้านายสั่งมาก็ต้องทำตามที่สั่งไปนะครับก็ให้เป็นไปแบบนี้เรื่อยๆช่วงนี้จะเหนื่อยหน่อยในช่วงของเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับในช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี่ยการงานก็อาจจะเหนื่อยล้าไปบ้างนะครับในช่วงนี้ สำหรับคนที่กำลังมองหางานนะครับจะได้งานใหม่ไหมนะครับเรามาดูกัน สำหรับคนที่หางานนะครับช่วงนี้อาจจะ ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะครับหรือคนที่รู้จักช่วยชักจูงช่วย สืบเสาะหา งานที่เหมาะกับตัวเรานะครับช่วงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของเงินด้วยนะครับอาจจะยังไม่สามารถที่จะได้งานในช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องตัดสินใจคาบเกี่ยวว่าเราจะตัดสินใจว่าเราจะทำงานนี้หรือไม่หรือเราจะ รองานต่อไปนะครับสำหรับชาวราศีมังกรช่วงนี้ในเดือนกรกฎาคมนี้ก็ใครที่รองานก็อาจจะล่าช้าออกไปหน่อยนะครับช่วงนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะต้อง มีทุนสำรองนะครับในการใช้เงินก่อนในช่วงนี้อาจจะยังไม่มีการเงินเข้ามามันสอดคล้องกับเรื่องของการงานด้วยนะครับ สำหรับ เราราศีมังกรนะครับคนที่ทำงานอยู่แล้วนะครับอนาคตของงานในเดือน กรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรเรามาดูกัน อนาคตของงานก็ยังจะ ไม่มีอะไรที่จะหวือหวานะครับก็เป็นทรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับยังคงเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆทำงานไปเงียบๆครับทำงานโดยแบบเหมือนไม่มีปากมีเสียงทะเลาะกับคนอื่นนะครับงานยังคงติดอยู่กับที่นะครับในช่วงนี้หมายถึงว่ายังไม่ได้ ในเดือนกรกฎาคมนี้ยังอาจจะยังไม่ได้มีงานที่ปลดล็อกนะครับยังคงเป็นงานที่อยู่ประจำที่หรือว่างานเดิมๆที่ยังทำอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวนะครับหลังจากเดือนกรกฎาคมแล้วเนี่ยงานทุกอย่างที่ติดค้างหรืองานทุกอย่างที่กำลังทำอยู่เนี่ยก็อาจจะปลดล็อกออกไปนะครับแล้วก็สำเร็จได้ในช่วงเดือนต่อๆไปนี้ครับ ในเรื่องของการงานยังอยู่นะครับมาดูสภาพแวดล้อมของการทำงานในคนราศีมังกรกันบ้างนะครับสำหรับราศีมังกรคนที่ทำงานอยู่และในที่ทำงานนั้นจะมีสภาวะแวดล้อมมีเพื่อนงานร่วมงานเป็นอย่างไรบ้าง ครับ คนในที่ทำงานอาจจะมี2บุคลิกให้ระวังคนคนนี้เอาไว้นะครับคน2บุคลิกหรือคนที่ มีเพศสภาพอาจจะไม่ใช่ชายแท้หญิงแท้นะครับก็ให้ระมัดระวังคนคนนี้ไว้อาจจะยังไม่สามารถให้ความไว้ใจได้กับคนคนนี้นะครับอาจจะมีเรื่องหยิบยืมเงินอาจจะมีของหายเกิดขึ้นในที่ทำงานก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของทรัพย์สินด้วยนะครับนอกจากนี้เอง ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของสภาพแวดล้อมงานเนี่ยขอให้เราปฏิบัติตัวให้นิ่งขอให้เรา ทำงาน เหมือนกับว่าอยู่ในศีลในธรรมนะครับทำงานไปก็ต้องนึกถึงความดีนึกถึงข้อปฏิบัติที่จะไม่ ทำผิดศีลอย่างเงี้ยครับทำงานที่สุจริต ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีมังกรครับ เอามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรไปดูที่คนโสดกันก่อนคนโสดในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง คนโสดนะครับสำหรับคนโสด สำหรับคนโสดนะครับตอนนี้ เหมือนกับว่าตอนนี้ จะมีผู้ใหญ่นะครับ มีผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภนะครับในเรื่องของเงินทองอยู่เป็นเงินทองเป็นก้อนเป็นโชคลาภเข้ามาแต่ว่าตอนนี้เองคนโสดที่โสดอยู่ตั้งขณะนี้เรื่องของความรักเนี่ยกำลังมีคนที่กำลังโฟกัสอยู่ในใจหรือเปล่านะครับสำหรับคนที่โสดอยู่ในราศีมังกรตอนนี้นะครับ แน่นอนแหละว่าจะต้องมีคนที่เรากำลังโฟกัสอยู่แต่ว่าให้ฟังเสียงคำเตือนของผู้ใหญ่ไปบ้างนะครับสำหรับใครที่มีคนที่หมายปองอยู่แล้วใครที่กำลัง จะคบหาอยู่กับคนคนนี้ก็ตามนะครับก็ให้ฟังเสียงของคนรอบข้างให้รับข้อมูลข่าวสารของคนรอบข้างไว้บ้างอาจจะทำให้เราช่วยตัดสินใจดีขึ้นนะครับสำหรับเกณฑ์วัน เดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็น่าจะเป็นในทรงนี้นะครับคงจะยังเล็งๆไว้อยู่คงจะยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะคบเป็นแฟนนะครับสำหรับคนโสดนะครับ บางคนในคนโสดในเดือนหน้าเนี่ยก็อาจจะรับทรัพย์ มุ่งทำแต่งานนะครับเพื่อรับทรัพย์รับมรดกรับทรัพย์สินจากผู้ใหญ่นะครับ โฟกัสในเรื่องนี้ไว้ก่อนดีกว่านะครับ จากคนโสดมาดูใน ส่วนของคนที่มีคู่แล้วนะครับสภาพความรักของเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง สภาพความรัก ราศีมังกรนี่นะครับ ราศีมังกรบางครอบครัวบางคนนี้อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของบุตรนะครับมีในเรื่องของลูก สมาชิกคนใหม่ กำลังจะ เป็นของขวัญชิ้นใหญ่นะครับในชีวิตในช่วงเดือนกรกฎาคมอาจจะได้รับข่าวดีก็ได้ในเรื่องนี้นะครับบางครอบครัวบางคนในเรื่องของการราศีมังกรระวังนะครับการทะเลาะเบาะแว้งการไม่เข้าใจกันจะนำพาไปสู่การ แตกหักของครอบครัวได้นะครับให้ระมัดระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้งการใช้อารมณ์เป็นใหญ่รวมไปถึง บางที การอยู่เป็นครอบครัวมานานมีเรื่องบางเรื่องไม่ได้เคลียร์กันมีเรื่องบางเรื่องที่ไม่ได้คุยกันทำความเข้าใจกันอาจจะถึงจุดที่แตกหักได้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะครับสภาพครอบครัวก็เรื่อยๆนะครับความรักครอบครัวตอนนี้ก็ยังเป็นทรงเรื่อยๆอาจจะมีข่าวดีเข้ามาในเรื่องของบุตรนะครับ จากเรื่องความรักราศีมังกรนะครับไปปิดท้ายกันที่การเงินกันบ้างหลายๆคนอยากรู้การเงินนะครับการเงินของ คนชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรไปดูเรื่องโชคลาภกันก่อน ชาวราศีมังกรเดือนกรกฎาคมนี้จะมีโชคลาภมาครับหรือไม่ นั่นนะครับ ชาวราศีมังกร ในเรื่องโชคลาภ น่าจะมีโชคลาภเข้ามาเล็กน้อยมีบ้างนะครับในส่วนของ เดือนกรกฎาคมนี้นะครับดูจากไพ่แล้วนะครับน่าจะมีความสมหวังน่าจะมีอะไรที่เราเล็งเอาไว้เรา ตั้งใจกำหนดเอาไว้ทำเป็น ปฏิทินเอาไว้ว่าสิ่งนี้ฉันจะต้องได้มาสิ่งนี้ฉันจะต้อง ทำมันให้ได้น่าจะสำเร็จในเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับเรื่องโชคลาภนะครับ สำหรับการแสวงหาโชคลาภการเสี่ยงโชคจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คนราศีมังกร โอ้ ดูสิครับ นี่ไพ่2ใบนี้มาคู่กัน ก็ต้องเสี่ยง ต้องลองเสี่ยงนะครับมีเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้โชคลาภแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเสียโชคลาภไปพร้อมๆกันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่คิดอะไรในเดือนกรกฎาคมนี้ก็สามารถที่จะเสี่ยงดวงได้นะครับ ถ้าดูในไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยน่าจะดู ออกว่าโชคลาภในของชาวราศีมังกรเนี่ยน่าจะเป็นที่น่าพอใจอยู่นะครับเพราะว่าดูจากสีหน้าแล้วก็คงจะเป็นที่พอใจของคนราศีมังกรครับ เอาล่ะสำหรับชาวราศีมังกรหมดเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากติดตามอยากจะเช็คดวงประจำเดือนต่อไปขอให้ทุกท่านนะครับกด Subscribe ช่องแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของ Zenerio Channel ของเรานะครับที่จะมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกราศีรวมถึงข่าวสารสาระต่างๆนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ